สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมวันนี้พบกับพวกเรา เซลปาร์คนะครับผม
เซลเจเม่ครับผม
ครับผมที่
ISUZU BANGLAMUNG
เย
โอ้โหสุดยอด
้วันนี้เราจะพามาพบกับตัว cab 4 1.9 DDI ตัวเกรด Z นะครับผมวันนี้แต่งอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูเริ่มจากตรงไหนดีเอาเป็นชุดล้อชุดโหลดดีกว่า
กันเลย คัน ชุดล้อก่อนดีกว่าได้
ก็สำหรับคันนี้นะครับผมปาร์คเอาไปแต่งที่เม้งการยางนะครับสเต็ปตัวนี้นะครับ เป็นขอบ 18 CE 28 นะครับยาง265/35 นะครับยางหน้าถ้าเป็นยางหลังนะครับจะเป็นยาง 1315/30 นะครับผมตัวนี้สเต็ปโหลดอยู่ที่หน้า 2 หลัง 5 นะครับผม ตัวนี้จะเป็น 5 รูเสริมอะแดปเตอร์ออกมานะครับผม เป็นไงบ้างครับหล่อไหมน้องเม่
หล่อมากวัยรุ่นซิ่งไทยแลนด์เนี่ยชอบมากเลยปกติเขาจะมีกระบะ liner ให้ด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ครับ
ทำไมคันนี้ถึงไม่มีครับพี่
อันนี้ลูกค้าไม่เอาครับตรงนี้ได้ส่วนลดเพิ่มอีก 3,000 บาทครับผมอุ้ยเด็ดจริงเป็นไงเป็นไง
โอ้โห 3,000 บาท นะครับ แล้วบอกเลยนะการที่เราไม่ใส่กระบะ liner มันทำให้รถเนี่ยมันดู
มันดูดีขึ้นมา
มันดูซิ่งมากขึ้นนะครับ
ใช่ครับสายซิ่งเขา
คือมันเป็นสีเดียว
เข้าใจไง
นะครับ
สำหรับตัวนี้มีท่ออีกหนึ่งใบนะครับ ออกปลายไดนะครับตัวนี้ เป็นไงเป็นไงสายซิ่งฝ่ายผลิตได้ส่วนลดเพิ่มอีก 30,000 บาท
โอ้โห
แล้วก็
รถเยอะจริงๆรถอีก
มีครอบครัว Isuzu อีก รถคันเก่าขับ Isuzu อีกได้อีก
โอ้โห
5,000 บาทเป็นไงเด็ดจัดเลย
โอ้โห จุกๆเลย
มาพร้อมกับชุดฟิล์มไฮคู R10 นะครับตัวนี้เป็นฟิล์มเขียวใสนะ ถ้าเดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยดีกว่าเป็นไงบ้างนะครับนี่เป็นไงชุดภายในน้องเม่ จะมีเฉพาะในตัวเกรด Z เท่านั้นนะที่มีเป็นเบาะหนัง
ถูกต้องนะครับ
ครับผมเป็นเบาะหนังและชุดพวงมาลัย multifunction ตัวนี้ก็จะครบครันเลยเป็นไงบ้าง
นะครับ เป็นเบาะหนัง
สำหรับ เดี๋ยวพี่ป๊าไปฝั่งนู้นดีกว่า
เป็นเบาะหนังที่มีแอร์หลังมาด้วยนี่เรียกว่าครบเลยทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่าคันนี้แต่งเต็มระบบเลยภายนอกว่าเท่ยังไงภายในโอ้โหพีคกว่าเดิมอีกนะพี่
ก็สำหรับตัวนี้นะครับลูกค้าต้องการทั้ง Defi เป็นไงครับ248 ST ตัวนี้เซลปาร์คจัดให้เลยครับผมแล้วก็จะมีทั้งตัววัดบูธหน้าขาวนะครับตัวนี้อยู่ที่60 ปอนด์นะครับผมลูกค้าต้องการแบบไหนปาร์คจัดให้ทั้งนั้นเลยครับผม เด็ดๆแบบนี้ทักเข้ามาเลยครับที่เบอร์ 099-746-0084 เซลปาร์คจัดให้นะครับหรือเซลปาร์ค ISUZU BANGLAMUNG นะครับผม เป็นไงบ้างครับน้องเม่วันนี้
บอกเลยว่า งามจริงๆนะพี่คันนี้ สุดยอดไปเลย
เป็นไง
แล้วคือออกไม่ยากด้วยใช่ไหมพี่
ออกไม่ยากครับผม
ถ้าสมมติว่าคนที่มาดูคลิปนี้ เห็นคลิปนี้พอดีเลยมีโปรโมชั่นให้เขาไหมครับพี่
โอ้โหโปรโมชั่นเด็ดๆทั้งนั้นเลยครับช่วงนี้นะครับรับรถหลังสงกรานต์ เอาหลังสงกรานต์ดีกว่านะช่วงนี้ไม่น่าจะทันสงกรานต์แล้ว
หลังสงกรานต์ดีกว่า ขอโปรโมชั่นเด็ดๆให้คนที่ดูคลิปนี้เลยพี่
โปรโมชั่นเด็ดๆนะครับลูกค้าแค่ ภายในเดือนนี้ลูกค้าใช้เงินออกรถเพียง 59,000 บาท
โอ้โห
ฮะฮะฮะ
59,000เดี๋ยวพี่
ฮะฮัลโหล
นี่ราคานี่
นี่ราคารถราคาเต็มอยู่ที่ 856,000 นะ
พร้อมแม็กหรือเปล่า
พร้อมแม็กโหลดจัดส่งให้ 59,000
ดิฟฟี่หรือเปล่า
Defi โอ้ Defi ตรงนี้ต้องอันนี้ ให้วัดบูธแล้วไปแล้วกัน วัดบูธ
เฉพาะคนที่มาคลิปนี้นะ
พร้อมท่อปลายไดด้วย
โอ้โห โอ้โห
เป็นไง เป็นไง
สุดจัดเลยนะครับ
โอ้ ติดต่อเข้ามาที่
เซลปาร์คได้เลยนะครับ
0997460084 นะครับผมหรือน้องฝากน้องเม่ด้วยฝากน้องเม่ด้วย
โอ้โห โอเคนะครับ
ติดต่อน้องเม่ได้ด้วยนะครับฝากเบอร์หน่อยครับ
0642263634
ก็วันนี้พอหอมปากหอมคอเนาะเม่เนาะ
ได้นะครับ
สำหรับพวกเรานะครับ ศูนย์ ISUZU BANGLAMUNG นะครับตั้งอยู่ ข้างสุขุมวิทข้างปั๊มปตทแล้วกัน
ใช่
โอเคเลยแยกกระทิงลายมานิดนึงนะครับสามารถติดต่อพวกเราได้หรือว่า walk in เข้ามาหาพวกเราได้เซลล์ทุกคนพร้อมให้บริการครับผมก็สำหรับวันนี้เนาะเม่เนาะ
ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ใช่ครับก็เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับเดี๋ยว
โอกาสหน้า
มีคลิปหล่อๆคลิปเด็ดๆจะไปรีวิวคันไหนเดี๋ยวเจอกันครับผมสำหรับวันนี้
ได้ สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ